สวัสดีจ้าที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ สแตนเลสแท้จำหน่ายนะคะ เป็นเก้าอี้ค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ ตัวละ500 บาท อันนี้นะคะเป็นเพจของเขานะคะ นี่คนขายนั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> เออสวยมากเลยค่ะ เก้าอี้ เก้าอี้เหล็กใช่ไหมคะ เก้าอี้สแตนเลสนะคะ เก้าอี้สแตนเลสไม่ใช่เหล็กนะคะสแตนเลสแท้ คุณอาร์มนะคะ คุณอาร์มที่เขามาร้านพี่ญาบ่อยๆนะคะ ก็เป็นเจ้าของ กิจการสแตนเลสนะคะ รับทำสแตนเลสทุกชนิด ดูเก้าอี้ มีต่ำมีสูงนะคะ เล่นระดับกันขึ้นมา อันนี้ตัวใหญ่ ตัวละ500 บาท ถูกนะคะ ว้าว สวยมากเลย ที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะคะ มีเก้าอี้สแตนเลสขายนะคะ คุณอาร์มค่ะการันตีคุณอาร์มนะคะ เจ้าของกิจการนะคะ กิจการใหญ่โต นะคะ รับผลิตรับจำหน่ายนะคะ รับผลิตรับจำหน่าย ราคาย่อมเยา ดูราคา ตัวละ300นะคะสแตนเลสแท้เก้าอี้ ตัวต่ำลงมา270ตัวสูง370ไม่แพงเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบายนะคะ